ไปครับผม งานนี้ Night Fever อีกแล้วนะครับผมนี่ เดี๋ยวโชว์น้องยักษ์เขียวให้ดู ไปครับไปไปไป นี่เห็นไหม <laughs> น้อง เหมือนกับเป็นตัวมันเป๊ะเลย <laughs> นี่เพิ่งเริ่มต้นครับผม น้องยักษ์เขียวโหดกว่านี้เยอะนี่ นี่ชุบชุบนี่รับหลบล็อกหลบแบบดิจิตอลดิจิตอลนี่น้องยักษ์เขียวไหม ดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล เอ้ยล่วงเหมือนกันเลยครับผม จริงๆเมื่อกี้ถ้าไม่โดนเบียดผมไม่ล่วงนะ นี่แน่ ตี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  โอ้ยโดนผลักเหี่ยวอะโดนไม้ตีนะครับผม นั่นโดนไม้ตี อุ๊ย นี่ดูดูน้องยักษ์เขียว กิ้งลูกเป็นลูกขนุนเลยเห็นไหมเนี่ยโอ้ย นี่ดูน้องยักษ์เขียวอุ้ยเกือบล่วง นี่เห็นไหมครับสเต็ปสุดยอดคนเล่นคนเดียวกันนะแต่เปลี่ยน costume ผลเลยต่างกันนะครับเกี่ยวไหมเนี่ย นี่แน่ อ่ะยืนยืนด้วยยืนด้วยยืนด้วยเออเข้าแถวเข้าแถวเข้าแถว เข้าแถวเขาเข้าไปแล้วเย้เข้าไปแล้ว ด่านต่อไปเป็นด่านอะไรเอ่ย ขอด่านโปรดโปรดบ้างได้ไหมอะ ล็อตล็อตห่วงอะไรเงี้ย เฮ้ยด่านนี้ก็ชอบซีซอครับชอบชอบชอบ แต่ขออยู่ต้นๆด้วยนะ ถ้าอยู่ไปปลายแถวนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ตื้อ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  โอเคครับ อยู่แถวสองครับผม เป็นคนชั้นสอง อ๋อไม่ใช่ ไปครับไปไป โอ้ย วิ่งอะไรกันอย่างนี้ คือแบบบางทีจุดได้เปรียบ คนเราก็วิ่งไปจุดเสียเปรียบซะงั้น ตื้อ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  ไปครับผม ไปแล้ว ไปแล้ว น้องไดโนเสาร์ ไอ้น้องก็อดซิลล่า เขา ไปแล้วครับ ไปแล้ว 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 ตืดตืดตืด ไปด้วย ไปบ้าง ไปบ้างอะไร ครับผม ที่ เอ้ย อย่าล่วง เกือบ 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 ขอที่หนึ่งได้ไหม ไม่ให้ที่หนึ่งอีกอะ สวัสดีครับคุณชนิตานะไหมผม ก็พอดีว่างๆครับผมก็เลยเล่นไปด้วยนะครับ ทั้ง Identity V แล้วก็ Fall Guys นะครับ เป็นเวลาค่ำคืนครับผมก็คลายเครียดนะครับผม อ่านคุณชนิตาใช่ไหมครับผม ยินดีต้อนรับนะครับผม น้องมังกรนี่คอสตูมสวยนะ แต่นี้น้องชมพูนะครับ น้องชมพู ปู้ล่วงครับล่วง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 กันใหญ่เลย น้องนกฮูกครับ น้องนกฮูก โอ้สุดยอดครับ น้องลายเขียวนะครับ อุตส่าห์ถ่วงน้ำหนักให้เพื่อนนะครับ แต่ตัวเองไม่เข้ารอบนะครับผม ไม่น่าเข้านะ ยี่สิบหก ขาดอีกสามคนเอง ไม่เข้านะครับ สวัสดีครับ น้องเชอยินดีที่เข้ามารับชมนะครับผม เขาเราไป ยี่สิบเก้า คนนะครับ ตอนนี้เป็น ด่านที่สองแล้วนะครับ วันนี้เรายังไม่ได้แชมป์เลยนะ เทลแท็กอีกแล้ว เป็นด่านที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เพราะว่า แย่งหางไม่ค่อยเก่งนะครับ ถึงต่อให้แย่งได้ ก็รักษาหางไว้ไม่ค่อยจะได้ซะด้วย แต่ก็เล่นหนุกๆครับผม โอเคครับ เราในคอสตูมน้องยักษ์เขียวนะครับ มีหางเป็นของตัวเองนะครับ ซึ่งประกบไปด้วยคนไม่มีหางทั้ง นั่นไง พุ่งยังยัง ไปครับผม มีหางได้แล้วไป มีหางได้แล้วไป วิ่งวิ่งวิ่งหลบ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  ออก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  ได้หางแล้วออก นั่น นี่แน่ ไหน นี่แน่ พุ่งแย่งหางซะเลย นายเอาหางเราไปนะ เราไม่ผิดนะนาย นี่แน่ อุ้ย อุ้ย ออกไปอยู่ตรงคนไม่ คนมี คนมี คนไม่มีหาง โอ้โห เกือบไปครับ วิ่งผ่าดงคนไม่มีหางเข้าไป ตืดตืดเหลือ สี่สิบสอง วินาทีนะครับผม ไปครับผมแบบนี้ ไปครับผม ตรงไหนดีอะ คนมีหางไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าคนไม่มีหางมานี่พุ่งก่อนเลย ไปครับผม นั่นไง เขาแย่งหางกันอยู่ข้างบน โอ้ย ออกมาก่อน ออกมาก่อน เรามองไม่เห็นครับว่าใครมี นั่นไง วิ่งตัดมาย้อนสอนครับ สิบเก้า วิครับผม นั่น ชอบมาโดนแย่งกันตอน นั่นไง โอเคครับผม <laughs> โอ้ยแย่งหางน้อง สีเขียวไปได้ ตัวสีเขียว เฮ้ย เข้ารอบไปครับผม <laughs> อยากจะบอกว่าผมกดดันมากกับด่านนี้ <laughs> คือผมแย่งหางไม่ค่อยเป็นอะนะ บางทีเรากดแย่งหางนะครับ แต่มันกลายเป็นไปดึงเขานะ แทนที่จะแย่งหางกลายเป็นดึงซะงั้น โอเคครับ ด่านนี้เป็นด่านโปรดของผมอีกด่านหนึ่งนะ สู้ๆครับผม เป็นด่านโปรดนะครับ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะเข้ารอบนะครับ น้องยักษ์เขียวของผมอยู่ใกล้ๆหนึ่งห่วงครับ ขอก่อนละกัน ข้างหลังเรานี่นะครับ โดดครับผม เอา ขออีกสองอัน อันนี้ครับผมนี่นี่อันที่สอง นั่นล้มอีก คนสามครับผมสามสาม อุ๊ย อันนี้แหละ อันที่สี่ครับผม วนอยู่แถวนี้แหละโชคดีโชคดีอุ้ย หล่นซะงั้น อ่ะ มันมีคนแย่งไปนะครับผม อุ๊ย อีกอันเดียวเราเข้ารอบครับผมต้องการคนอีกตั้ง เออ ตรงไหนเอ่ย ขออีกอันเดียวอีกอันเดียวครับผมอีกอันเดียวอีกอันเดียวอีกอันเดียว ขอใกล้ๆหน่อยใกล้ๆใกล้ๆลงมาใกล้ๆเอ้ยสีทอง เข้ารอบไปครับ <laughs> โอเคครับตอนนี้เข้ารอบไปสี่ทับเจ็ดครับผมห้าทับเจ็ดละ มีน้องคนไหนได้ห้าไหมเอ่ยคนนี้ได้ห้านะครับ เขามีโอกาสจะเข้ารอบนะครับผม <laughs> ไปดันให้น้อง เข้ารอบเข้ารอบโดดเข้ารอบปุ๊บโอเคครับเข้ารอบคนนี้ก็เหลือห้าเหมือนกันนะครับคนนี้ ถ้าเขาโดดเข้าเขาจะเข้ารอบนะ เรียบร้อยครับผม เชอเกียรติอะไรนะแดงแตงโมค่ะ ด่านหรือเปล่าครับผม โอเคครับด่านนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับผมก็ บอกแล้วครับเปลี่ยน costume ปุ๊บเข้ารอบชิงปั๊บเลยนะครับผม เมื่อกี้ใช้ costume น้องโจ๊กเกอร์น้องตัวส่วน ตัวตลก <laughs> ตกรอบหนึ่งรอบสองรอบหนึ่งรอบสองนะครับ ครับผม ไม่เกี่ยวนะแต่ว่า รู้สึกว่ามีมีส่วน ด่านนี้ผม คือถ้าไม่โดนกลั่นแกล้งผมว่าผม โดดได้เรื่อยๆนะ แต่ปัญหาคือชอบโดนกลั่นแกล้งนี่แหละ กลั่นแกล้งยังไงเหรอก็ โดนดึงอะไรเงี้ย ตืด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  อย่าอยู่ใกล้กันกันครับ นั่นไง ลวงไปอีกหนึ่งครับผม อย่าอยู่ใกล้ผมครับขอร้อง นั่น อันไหนจะสั่นต่อครับผมโอ้ฝั่งโน้นสั่นนะครับ ถ้าฝั่งนี้สั่นก็เตรียมพุ่งแล้วครับผมแบบเนี้ย โอเคครับ ไปตรงนี้ดีกว่าครับผม ขออยู่คนเดียวได้ไหม อุ้ยเกือบเกือบเกือบ เกือบเข้าไป ตื้อดื้ออย่ามายุ่งกับผมนะ อย่ายุ่งกับผม อย่ายุ่งกับผม นะนะพยายามจะผลัก พยายามจะดึง ไปแล้ว บ๊ายบาย เขาพยายามจะผลักผมนะเมื่อกี้ ตรงนั้นมีสามคน ตรงนี้มีผมหนึ่งคนนะครับ โอเคครับผม จะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ เอ๊บ โอ้ย เกือบไป ยังโชคดีนะครับผมที่เรา ปึ๊บ ลงไปอีกหนึ่งครับผม เฮ้ย เกือบ อืม ตื่นเต้นนะครับตอนนี้บอกให้เลย เหลือตอนนี้เหลือ เหลือสองคนนะครับ ตอนนี้มีผมกับ เฮ้ย ได้แชมป์ครับผม <laughs> ได้แชมป์รู้สึกจะครั้งที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ ฟอลกาย สองศูนย์แปดสอง นะครับผม <laughs> ดีใจครับผมได้แชมป์แล้ว ผมไม่ได้แชมป์มาหลายวันเหมือนกันนะ ปลดล็อกครับผม บอกแล้วครับเปลี่ยน costume ได้แชมป์เลยนะครับ costume ตัวนี้ได้แชมป์ประจำนะครับผม แชมป์ครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ครับผม